สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมเครื่องชาร์จรุ่นใหม่ล่าสุดจาก XTAR นะครับ ออกแบบมาสำหรับพกพา มีถุงมาให้ด้วยนะครับ เป็นถุงผ้านะ ตัวนี้เป็นรุ่น วี เอ็กซ์ ทู Pro นะครับ เขาเขียนตรงนี้ว่า วี เอ็กซ์ ทู Pro Dual Master Charge Your Way นะครับ เป็นรุ่นที่สามารถชาร์จแบตได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ลิเธียมไอออน แล้วก็ สามจุดสอง โวลต์ ลิเธียมฟอสเฟต แล้วก็ สามจุดหก ถึง สามจุดเจ็ด โวลต์ ลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งปกติแล้วที่เราใช้กันก็จะเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ก็ได้อยู่แล้วนะครับ มาดูกันว่าเขาจะรองรับทั้ง สอง เอ และ สาม เอ หรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมชอบรุ่นนี้มากๆ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ไม่ต้องสนใจเลยว่าจะเป็นแบตรุ่นไหนนะครับ สามารถชาร์จแบต สาม เอ และ สอง เอ ได้เลย ไม่ต้องสนใจว่าจะเป็น หนึ่งจุดสอง โวลต์ หรือ หนึ่งจุดห้า โวลต์ นะครับ เขาก็สามารถ detect เองอัตโนมัติ ผมแนะนำรุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะใช้กับแบต สาม เอ หรือ สอง เอ นะครับ ก็รุ่นนี้ก็ใช้ดี สามารถชาร์จได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ จับใส่เลย ผิดด้านไม่เป็นไร เขาก็จะแจ้งเองนะครับ ตัวนี้ก็มีรีวิวไปแล้ว คลิปนี้มาชมสินค้าใหม่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับพกพาตัวจริงนะครับ สามารถรองรับแบตได้เกือบทั้งหมด คิดว่าทั้งหมดในตลาดนะ มี สอง สล็อตนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเล็กนะ สามารถที่จะใส่ได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้เขาเขียนว่า Smart Battery Charger and Tester ฟังก์ชันของเขาก็เยอะมากนะครับ ตัวนี้เขาก็เขียนไว้หน้ากล่องตามนี้นะ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้ปกติ Discharge ได้ แล้วก็มี Refresh แบตได้นะครับ เคลียร์ ประจุนะครับ แล้วก็สามารถ Grading ได้ก็คือทดสอบและวัดประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ Store เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันคืออะไรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับพกพาฟังก์ชันของเขาด้านข้างก็เป็น Auto Voltage Set Storage Mode นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจเป็นฟังก์ชัน Auto Set นะครับ เหมือน Detect เองนะครับ แล้วก็ Battery Capacity Test Test ประจุว่าเก็บสูงสุดได้เท่าไหร่ สามารถที่จะ Refresh Clear ประจุ Nickel Metal Hydride ได้นะครับ แล้วก็ Discharge ได้ Maximum ที่สามารถชาร์จได้ Speed Charging ก็คือ Max สาม แอมป์นะครับ แล้วก็ Mix Charge สามารถที่จะชาร์จผสมกันได้นะครับ แยกกันได้แยกยี่ห้อนะครับ อิสระต่อกัน สอง ก้อนตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ select Charge Speed ได้เองนะครับ แล้วก็มี internal resistance test นะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่ผมเองก็ยังไม่เคยใช้นะ ด้านหลังของเขาก็จะเขียนว่า วี เอ็กซ์ ทู Pro นะครับ ตามนี้ สเปคก็ลองหยุดคลิปดูได้นะครับ เห็นเขาเขียนสเปคไว้กว้างมากเลย เป็น Type C input ก็คือเสียบกับอะแดปเตอร์ทั่วไป แล้วเป็น Type C เขาให้อะแดปเตอร์มาด้วยนะ สามารถที่จะชาร์จได้ตามนี้นะครับ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ก็ได้นะครับ แล้วก็ compatible battery type ตามนี้เลยนะครับ ก็ดูเหมือนทั้งหมดแล้วนะ ตรงนี้เป็น สาม เอ แล้วก็ สอง เอ เอ เอส ซี อะไรพวกนี้นะครับ บางอย่างผมก็ไม่เคยใช้นะ ไม่มีใช้ด้วย แล้วก็เป็น หนึ่งจุดห้า โวลต์ลิเธียมไอออนซึ่งผมใช้อยู่เยอะมาก เป็น สาม เอ สอง เอ นะครับ แล้วก็อื่นๆนะ ซึ่ง สามจุดสอง โวลต์ลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยผมก็ไม่มี เพราะว่ามันประกอบอยู่ในแบตเตอรี่แพ็คที่ผมใช้อยู่นะครับ ยังไม่เคยซื้อมาประกอบเอง ส่วนตัวใหญ่นี้ก็เป็น สามจุดหก สามจุดเจ็ด โวลต์ ก็เป็นรุ่น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับลิเธียมไอออนผมก็มี ซึ่งเป็นที่ผมเรียงเอาไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ชมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะเป็น charger เคเบิล user manual label แล้วก็อะแดปเตอร์ พี ดี ยี่สิบ วัตต์อะแดปเตอร์นะครับ ถือว่าเป็นยี่ห้อที่ออกมาทำตลาดค่อนข้างนานนานแล้วนะครับ แบตเตอรี่ของเขาใช้ดีใช้ทน แต่ว่าราคาก็อาจจะสูงต่ำขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะ ในแพ็กเกจของเขาก็จะมาเป็นกระเป๋านะครับ เป็นถุงผ้านะ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ อะแดปเตอร์ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์ ยู เอส บี ซี นะครับ จริงๆ ผมเชื่อว่าใช้อะแดปเตอร์ชาร์จมือถือก็ได้ สเปคของอะแดปเตอร์นะครับ ก็เป็นอะแดปเตอร์เสียบไฟบ้าน หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์กว้างดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ พี ดี ห้า โวลต์ สาม แอมป์ หรือไม่ก็ เก้า โวลต์ สองจุดสอง แอมป์ หรือ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดหกเจ็ด แอมป์ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า max ยี่สิบ วัตต์ ยี่สิบ วัตต์ สองก้อนนี่คือแต่ละก้อนนี่คือ สิบ วัตต์เลยนะ ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนในถุงผ้าก็จะมีตัวเครื่องมาให้ แล้วก็สายนี่เป็นสาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ ฝั่งทางนี้ ก็จะมีเอกสาร เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นคู่มือหลายภาษา มีภาษาอังกฤษนะ สามารถที่จะ ดูรูปประกอบได้ รูปค่อนข้างบอกชัดเจนนะครับ ถัดมาเป็นตัวเครื่องครับ ตัวเครื่องก็จะเขียน XTAR VX ทู Pro นะครับ ตัวนี้ Current Voltage Mode ตัวนี้ก็โอ้โหกว้างมาก กว้างสุดๆเลย นี่คือใส่ได้สุดๆ ยิ่งกว่า วี เอ็กซ์ โฟร์ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ายาวสามารถที่จะรองรับแบตเตอรี่ได้ตามนี้ โอ้โห รองรับแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่สุดได้เลยนะครับ ผู้ผลิตก็ตามนี้ลองหยุดคลิปดูได้นะ เป็นเซินเจิ้น XTAR Electronic นะครับ ด้านล่างเป็นระบายอากาศโล่งๆเลยนะ ตรงนี้เป็นตะแกรง ลมขึ้นมาตรงนี้ออกฝั่งทางนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี ซี หลังๆมา XTAR เขาทำเป็น ยู เอส บี ซี Input แล้ว สามารถเสียบอะแดปเตอร์ทั่วไปได้ เขามีอะแดปเตอร์มาให้ สายชาร์จมาให้ ก็เดี๋ยวมาเริ่มทดสอบกันเลยครับ เสียบอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เสียบไฟขาเข้า ตรงนี้เป็น Input ของเขาแน่นดีนะครับ พอเสียบขึ้นมาก็จะขึ้นเป็นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะสลับกันตรงนี้เป็นโหมดนี่นะครับ สลับกันที่ หนึ่ง กับ สอง นะครับ หนึ่ง เอ สอง เอ ลองชาร์จแบตเตอรี่ไซส์เล็กสุดครับ นี่คือ สาม เอ หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ลองใส่เข้าไป อ่ะ detect เลย เร็วด้วย เขาก็จะเริ่มชาร์จ หนึ่งจุดสองแปด โวลต์ ชาร์จด้วยความเร็ว หนึ่ง แอมป์ สล็อต หนึ่ง โหมดชาร์จนะครับ อีกก้อนหนึ่งลองชาร์จแบตเตอรี่ สอง เอ ครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ยอดนิยมนะ มาดูกันว่าเขาจะ detect เป็นยังไงบ้าง สอง เอ ก็ใส่ได้ปกติครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดสามสี่ โวลต์นะครับ เขาก็ detect ขึ้นเป็น นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ทั้งคู่นะครับ ถ้าเกิดต้องการปรับกระแสให้กดที่ C slash V ตรงนี้นะครับ เขาก็จะปรับพยายามที่จะดันกระแสเข้าให้น้อยลง ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดห้า แอมป์นะครับ เขาก็จะปรับสังเกตดู ศูนย์จุดห้า แอมป์ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปเป็น ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ เป็น สอง แอมป์ จริงๆ เขาก็จะมีการควบคุมอีกทีหนึ่ง เราตั้งเป็น หนึ่ง แอมป์ เขาอาจจะไม่เข้า หนึ่ง แอมป์ก็ได้ สังเกตดูเขาก็แค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ตรงนี้นะครับ ลองชาร์จลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนขนาด สอง เอ นะครับ ทั้งคู่เลยลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ เขาจะพยายามที่จะ learning สแกนอยู่ว่าเป็นแบตเตอรี่รุ่นไหนนะครับ ตอนนี้ก็ detect เจอแล้วลิเธียมไอออน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ มาดูก้อนที่หนึ่ง ก็กำลัง detect กำลัง learning นะครับ อ่าโอเค เริ่มชาร์จแล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ฝั่งทางนี้ก็ สี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิแอมป์หรือประมาณ ศูนย์จุดห้า แอมป์ตามที่เขาตั้งเอาไว้ ลองแบตเตอรี่ชาร์จ ยู เอส บี ซี XTAR นะครับ ตัวนี้เป็นชาร์จ ยู เอส บี ซี มาดูว่าขนาดที่เขาออกแบบเป็นชาร์จ ยู เอส บี ซี ของ XTAR เอง ยี่ห้อเขาเองเขาจะรองรับชาร์จด้วยเครื่องหรือเปล่านะครับ มาดูกัน โอเค รองรับครับ ก้อนที่ หนึ่ง สามารถชาร์จได้แล้วนะครับ สล็อตหนึ่งก็ชาร์จด้วยความเร็วประมาณ สี่ร้อยหกสิบห้า มิลลิแอมป์หรือ ศูนย์จุดสี่หก แอมป์นะครับ ก้อนที่ สอง ก็เช่นเดียวกัน ยู เอส บี ซี ของ XTAR เขารองรับเครื่องชาร์จของ XTAR ด้วยกันเองนะครับ คราวนี้ลองทดสอบยี่ห้ออื่นนะครับ ตัวนี้เป็นชาร์จ Micro ยู เอส บี นะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ มาดูว่าเขาจะรองรับหรือเปล่า ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วครับกำลัง detect อยู่นะ โอเค ขึ้นไฟแดงแล้วนะครับ เหมือนเขาคุยกันได้ สามารถชาร์จได้ ชาร์จยี่ห้อนี้ได้นะ ถือว่าเยี่ยมเลยทำออกมาให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ สังเกตดูสล็อตหนึ่งชาร์จด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มิลลิแอมป์สล็อตสองชาร์จด้วยความเร็ว สามร้อยยี่สิบสาม มิลลิแอมป์นะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆกับ วี เอ็กซ์ ทู Pro นะครับ ลองแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ครับ ก้อนนี้ XTAR รุ่น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เป็นตัวเสริมด้านบนด้วยนะครับ เสริมวงจรด้วยนะ ยาวกว่าปกตินะครับ สามารถชาร์จได้ไหมโอ้โห เหลือๆ เนี่ย ผมดันสุดเหลือๆเลย เหลือประมาณหนึ่งเซนเลยนะครับ รองรับก้อนใหญ่ได้ดีมากๆ แล้วก็จะชาร์จ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่หัวตัดหัวเรียบนะ มาดูกันว่าเขาจะเข้าได้ไหม อ่าโอเค อันนี้คือกดแน่นๆละได้ครับ ฝั่งก้อนที่หนึ่งนะครับเขา detect เป็น สี่จุดหนึ่งเก้า ตัวนี้แบตเต็มอยู่นะ ก็สามารถที่จะ detect ได้ชาร์จได้โอ้อันนี้ชาร์จหนึ่งแอมป์เต็มๆเลยนะครับ สังเกตดูนะหนึ่งแอมป์เต็มๆเลย จริงๆ ปรับเป็นสองแอมป์ก็ได้นะครับ ฝั่งก้อนทางขวาเนี่ยเขาสามารถที่จะชาร์จได้หนึ่งแอมป์ full เต็มอยู่นะครับ โอเค ตัวสีเทาเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไซส์มาตรฐานนะครับ ฝั่งทางขวานี่ XTAR ไซส์ที่ใส่วงจรมามันจะยาวกว่าปกติ ตัวนี้เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ ไซส์มาตรฐานก็สามารถใส่ได้อยู่แล้ว โอเคนะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งผมจะใส่คู่เลยนะ อ่า นี่นะครับ สามารถที่จะ detect โวลต์ได้ ก้อนที่หนึ่ง สี่จุดหนึ่งสอง ก้อนที่สอง สี่จุดศูนย์แปด นะครับ เดี๋ยวลองใส่เล่นๆ กลับด้านดูสักนิดหนึ่งว่าเขาจะ detect เป็นยังไง ขอ detect แป๊บหนึ่งอ่า เหมือนกระพริบนะครับ แล้วก็เต็มอยู่กระพริบไม่รับนะครับ ก็จะค้างอยู่แบบนี้แหละ เหมือนเขาจะมีวงจรเตือนตัดกระแส error นะครับ ขึ้นมาเป็น error สำหรับสล็อตสองนะครับ แล้วก็กลับด้านที่ถูกต้อง ตัว error มันก็ควรจะเปลี่ยน ตอนนี้สลับมาเป็นที่สล็อตหนึ่ง สล็อตสองกลับมาละนะครับ เขาจะ auto สลับหน้าจอ ตอนนี้ก็สามารถชาร์จได้ปกติ ผมจะลองทดสอบเล่นๆนะครับ ลองดูว่าเขาจะสามารถชาร์จได้เร็วขนาดไหนนะครับ ใส่ตัวที่เป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ พร้อมกัน เขาก็จะ detect เป็น ลิเธียมไอออน สามจุดหก โวลต์ นะครับ ทั้งสองก้อนเลยนะ แล้วผมจะเปลี่ยนกระแสไปเป็น สอง แอมป์ลองดูนะครับ กดทางซ้ายเป็น สอง แอมป์นะครับ ปล่อยสักพักหนึ่ง อ่า นี่นะครับ เต็มเต็มก้อนที่สอง สอง แอมป์ สำหรับก้อนที่สองนะครับ ตัวนี้สล็อตสอง ชาร์จได้ สอง แอมป์พอดีเป๊ะนะครับ มาดูก้อนที่หนึ่ง สอง แอมป์ครับ หมายความว่าก้อนละ สอง แอมป์เต็มเต็มนะครับ maximum ตามสเปคที่เขาทำได้ ลองดู หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้แบบมีขั้วนะครับ ลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ผมชาร์จที่ สอง แอมป์นะ สอง แอมป์ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดสองห้า เอาใหม่นะครับ กดตัวนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนไปเป็น สอง แอมป์นะครับ เขาก็สามารถชาร์จได้ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์อยู่นะครับ ก้อนที่สองก็ประมาณ หกร้อย ตอนนี้ สอง แอมป์ทั้งคู่นะ ก็ถือว่าไม่เต็มครับสำหรับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ คู่นี้นะครับ อาจจะแบตเต็มอยู่ก็ได้ กรณีที่คุณจะเปลี่ยนเป็นโหมด Discharge นะครับ โหมดเคลียร์ประจุนะ คุณก็สามารถที่จะกดโหมดตรงนี้ค้างไว้ ตอนนี้เป็น Discharge แล้วนะครับ Discharge ก็คือเขาจะ ปล่อยประจุ สังเกตดูรูปมันจะกลับด้าน มันจะเป็นการบอกว่าประจุลดนะครับ เขาก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆ นี่คือการ Discharge หมดก็คือจุดนะครับ การเคลียร์ประจุก็จะใช้เวลาต่างกันเล็กน้อยนะครับ วงจรก็น่าจะพยายามที่จะใช้กระแสเหมือนทำตัวเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ดูดกระแสออกอยู่นะครับ ก็เป็นหลักการของเขานะ กรณีที่คุณต้องการเคลียร์กระแสก้อนใหญ่นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันก็คือ discharge ตั้งเป็นโหมด Discharge แล้วก็เอาแบตก้อนใหญ่มาสังเกตดูเขาจะเป็นรูปภาพลดลงนะครับ การแยกโหมดชาร์จ Discharge จะอิสระต่อกันนะครับ คุณสามารถตั้งตัวนี้เป็นโหมดอื่นก็ได้ โหมด Refresh ก็ได้นะครับ ก้อนที่ หนึ่ง เป็น Discharge อยู่นะครับ ก้อนนี้ Discharge อยู่สังเกตดูด้านบน ตัวนี้คืออิสระต่อกัน คุณสามารถกดโหมดเพื่อเปลี่ยนก็ได้ กดค้างนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นๆ กดโหมดค้าง ตอนนี้เป็นชาร์จปกติ ก้อนแรกเป็นชาร์จ ก้อนที่สองเป็น Refresh นะครับ ผมจะลองดูว่าเขาจะชาร์จกับ Discharge พร้อมกันได้หรือเปล่านะ ชาร์จ อ่า Discharge อิสระต่อกันหมดเลยครับ ใช้ได้ ก้อนแรกเป็นชาร์จ ก้อนที่สองเป็น Discharge นะครับ ตัวนี้คือสามารถที่จะทำฟังก์ชันสลับกันได้เลยนะครับ คราวนี้กรณีที่คุณต้องการจะเคลียร์แบตจะล้างแบตนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกก้อนก่อน ตรงนี้กดเลือกสล็อตก่อนนะครับ ก้อนที่หนึ่งผมจะปรับเป็นโหมด refresh นะครับ refresh ก็คือประมาณว่าชาร์จ discharge เพื่อที่จะทำให้แบตมันใหม่ เคลียร์ประจุใหม่นั่นเองนะครับ เขาก็จะมีการ process ของเขาก็ปล่อยเข้าไป อันนี้เป็นเรื่องที่เขาออกแบบมานะครับ ท่านใดที่ใช้แบตเตอรี่ที่สามารถเข้ากับเครื่องนี้ได้ก็สามารถเลือกโหมดได้ตามชอบเลยนะครับ ตอนนี้ก้อนที่หนึ่งเป็นโหมด refresh นะครับ ก้อนที่สองก็เป็นโหมด discharge ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดถัดไป โหมด grading จี ไอ เอ ดี ตัวนี้คือโหมดวัดประสิทธิภาพนะครับ เขาก็จะมีการวัดขาลงแล้วก็ชาร์จอัดเข้าไปแล้วก็หาค่าเฉลี่ย แล้วประเมินดูว่าก้อนเนี้ยเขาจะเก็บประจุได้เท่าไหร่จริงๆกันแน่นะครับ กรณีที่คุณต้องการที่จะวัดแบตเตอรี่แต่ละก้อนที่สามารถใส่ในช่องชาร์จเหล่านี้ได้ คุณก็สามารถใช้โหมด grading ได้ เพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากเคลียร์ประจุและอัดเข้าไปใหม่เขาได้ประจุเท่าไหร่ เขาก็จะวัดออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็หยุดแล้วก็โชว์หน้าจอตรงนี้คุณสามารถมากดดูได้นะครับ ผมรีวิวคลิปอื่นๆไปละก่อนหน้านี้ ผมใช้ วี เอ็กซ์ โฟร์ แล้วก็ผมใช้ แอล โฟร์ Pro อยู่ก็สามารถที่จะยืนยันได้ย้อนกลับไปดูได้ลักษณะหน้าจอ แต่ผมก็จะไปเร็วนิดนึง แล้วก็เครื่องนี้เขาเป็นเครื่องลักษณะเดียวกัน แต่สามารถที่จะรองรับการพกพา สามารถใช้กับแบตเตอรี่ได้ทุกรุ่น เท่าที่ผมประเมินดูคือใหญ่สุด ตัวนี้ใหญ่มากแล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวเลยนะครับ ตัวนี้ใส่กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆลำบากมาก เพราะว่าเขามีวงจรมาให้ด้านบนเหมาะสำหรับไฟฉายอย่างเดียว ก้อนนี้คือมีวงจรตัดไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายครับ เป็นโหมด Store นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดใหม่ ผมสามารถที่จะกดค้างเพื่อเปลี่ยนไปเป็นโหมด Store ได้นะครับ โหมด Store หมายความว่าเป็นโหมดที่เอาไว้ชาร์จเพื่อเพิ่มประจุกรณีที่คุณจะเก็บเข้าสต็อกนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะเก็บประจุสูงสุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อที่จะให้คุณแพ็คแล้วก็เก็บใส่สต็อกเพื่อขนส่งไปขายได้ยาวนานนั่นเอง โหมดนี้ก็โหมดพิเศษนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะสามารถใช้กับแบตเตอรี่ยี่ห้ออื่นได้ไหม แต่เขายืนยันว่าใช้กับแบตเตอรี่ XTAR ได้อยู่แล้ว เขาออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้นะครับ ผมลองเช็คคู่มือ คู่มือจะมีหลายภาษาตามนี้ ภาษาอังกฤษอยู่ใน segment ที่สองนะครับ ตัวนี้เขาบอกตามที่ผมอธิบายเลย กด C V เพื่อที่จะสลับกระแสนะครับ แล้วก็กด C V เพื่อที่จะสลับโหมดนะครับ Standard Mode แล้วก็ LiPo Mode นะครับ กด C V ค้างนะครับ กดยาวนะ เพื่อที่จะสลับโหมดของแต่ละก้อน เป็น Standard หรือเป็น LiPo นะครับ Lithium Phosphate Mode น่าจะมีความต่างกันเล็กน้อย แล้วก็สามารถที่จะกดโหมดสล็อตเพื่อที่จะเปลี่ยนโหมดการใช้งาน ตามนี้คุณศึกษาเพิ่มเติมเองนะครับ ไม่ยากเลยนะ ค่อยๆดูตามรูปภาพไปด้วยนะครับ ส่วนโหมดการใช้งานก็จะมี charge mode ทั่วไป แล้วก็ Discharge Mode นะครับ การใช้ประจุนะ การเคลียร์ประจุแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ Refresh Mode เขาก็จะทำการ Discharge ชาร์จเป็น cycle แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ให้ complete ขึ้นเป็น done สามารถที่จะฟื้นคืนชีพแบตเตอรี่เก่า เขาก็บอกว่าประมาณนี้นะครับ สามารถที่จะฟื้นประจุให้สามารถเก็บได้เยอะขึ้น เป็นการ refresh capacity อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมด grading ก็คือเป็นการวัดวัดความสามารถในการเก็บประจุ เขาก็จะ full charge ก่อน แล้วก็ discharge แล้วก็ชาร์จเป็น cycle ให้ครบนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่ก็เขียนไว้ตรงนี้คือ store mode ก็ตามที่ผมอธิบายไป ชาร์จให้เต็มรอบเดียวเพื่อที่จะเก็บเข้าสต็อกนะครับ ผมอ่านเจออยู่นิดนึงครับ เขามีเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ กรณีที่คุณต้องการใช้แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตนะ ให้คุณปรับอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เขาเขียนว่าเป็นโหมดสวิตช์นะ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเป็น Standard Mode ก็ไม่เป็นไรนะครับ กดให้เป็นลิเธียมไอออนก็คือเป็น Standard Mode ขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตอันนี้สำหรับแบตเตอรี่ สามจุดสอง โวลต์แบตเตอรี่ก้อนนะ ก็ให้คุณกดที่ C V ค้างเพื่อปรับนะ อันนี้เพิ่มเติมผมอาจจะหลุดไปนิดนึงตอนแรกนะครับ กรณีสมมุติว่าก้อนที่สองตรงนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมฟอสเฟตก็แล้วกัน เราต้องกดค้างแบบนี้ เพื่อที่จะสลับนะครับอีกทีนึงนะครับ คุณต้องกดค้างเพื่อที่ให้แบตเตอรี่ก้อนที่สองเป็นลิเธียมฟอสเฟตกรณีที่ใช้แบต สามจุดสอง โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนก็เขาก็ใช้งานได้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อย compat เหมือนเขาเขียนมาให้เป็นกรณีพิเศษนะครับ คุณก็ต้องปรับ ตอนนี้ผมปรับกลับ เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ผมก็ใช้โหมดที่ถูกต้องตามนี้ เดี๋ยวเขาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะประเมินการชาร์จอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามาละเริ่มชาร์จแล้วนะครับ ตัวนี้ชาร์จด้วยความเร็ว สอง แอมป์ max เลยเป๊ะๆเลยนะครับ ส่วนตัวจากการทดสอบมาก็รู้สึกว่าเครื่องนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ใช้แบตเตอรี่ทุกก้อนเป็นร้านค้าหรือเป็นร้านซ่อมอะไรพวกนี้นะครับ ที่ใช้แบตเตอรี่มีลูกค้าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้ามาทุกอย่างทุกยี่ห้อเลย เครื่องนี้ก็น่าจะเหมาะกับการซื้อเอาไว้ทดสอบให้ลูกค้าชาร์จแบตหลายๆชนิด เพื่อที่จะคืนให้ลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ ลองดูนะสำหรับคนที่ กำลังมองหาเครื่องชาร์จใหม่ดีๆ เจ๋งๆเนี่ยผมมองว่า XTAR VX ทู Pro ก็ดีครับ ชาร์จได้ทุกรูปแบบ สามารถที่จะชาร์จเอาไว้เก็บได้ ชาร์จเต็มๆได้ เคลียร์แบตเตอรี่ได้ ใครที่เอาเครื่องชาร์จไฟฟ้ามา แล้วก็รู้สึกว่าแบตไม่เต็มก็สามารถที่จะ refresh แต่ละโหมดให้เขาได้ ก็ชาร์จทิ้งเอาไว้ครับ เครื่องไม่ร้อนนะ สบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะ ผมเอาสินค้าจากยี่ห้อนี้มารีวิวเรื่อยๆนะครับ ดูเหมือนว่าสินค้าของเขาเนี่ยก็เป็นสินค้าที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์ผู้ใช้จริงๆเลยมาทุกรูปแบบแบตเตอรี่เขาก็เป็นแบตเตอรี่ที่ประจุสูงมากๆ ผมมีใช้อยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะ ราคาแบตเตอรี่ XTAR ก็จะสูงกว่าท้องตลาดนิดนึงนะครับ แต่เทียบกับความคุ้มค่าเทียบกับประจุที่ได้ก็ถือว่าสูงกว่าท้องตลาดเยอะมากเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย ผมมีเครื่องชาร์จใหม่สำหรับพกพามีกระเป๋าแถมมาด้วย คุณไปไหนมาไหนคุณก็สะดวกมากๆ กระเป๋านี้ค่อนข้างสวยนะครับ เป็นกระเป๋าหนังอย่างดีและนุ่มๆนะ มี XTAR ตรงนี้ด้วย เหมาะกับการพกไปเที่ยวพกเดินทางนะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย เอาสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับ ท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะทดสอบแล้วตอบเพิ่มให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ